สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับ เราจะมารีวิวรถ Toyota CHR นะครับ คันนี้เข้ามาติดเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดหน้าคนขับนะครับ นี่ฮะ นี่พอเปิดไฟหรี่สวิตช์ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ สีเดิมของตัวรถนะฮะ สามารถใช้ได้ทั้งปิดและเปิดนะครับ พร้อมกับสามารถปิดได้ที่ฝาท้ายและมีระบบกันหนีบนะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู นี่ฮะมีระบบกันหนีบนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ระบบเป็นกลอนดูดบนนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดปิดที่สวิตช์ฝาท้ายอีกหนึ่งทีครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบกลอนดูดบนนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ปิดเบามาก นิ่มกริบนะฮะ พร้อมกับสามารถสั่งการได้ด้วยรีโมทครับ รีโมทครับ กดปุ่มปลดล็อกรถ 3 ครั้งนะฮะ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ รีโมทก็คือไม่ดัดแปลงแก้ไขรีโมทนะครับ ใช้ปุ่มปลดล็อกรถนะฮะ3ครั้งได้ทั้งปิดและเปิด แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะครับ นี่ฮะ เตะโชนไปเลยนะครับผม นี่ใช้ได้ทั้งปิดและเปิดเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงท้ายรถสามารถเปิดจากสวิตช์เดิมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโชว์นะฮะ นี่ครับ กดเปิดเลยครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับ เตะระบบปิดครับ เตะปิดโชว์นะฮะ เนี่ยใช้ได้ทั้งเปิดและปิดนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ ที่เรียกใช้บริการนอกสถานที่ นะครับ JSPRO ยินดีให้บริการนะครับผมสวัสดีครับ